เอาล่ะคุณผู้ชมฮะแต่ว่าร้านหนึ่งยังเปิดไม่ได้ฮะร้านนวดแผนไทยนะฮะคุณผู้ชม
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้จะพาไปที่พิจิตรเพราะว่าเจ้าของร้านนวดแผนไทยรายนี้ ก็เลยต้องปรับตัวครับคุณผู้ชมครับหันมาทำอาหารทั้งคาวทั้งหวานเลย แล้วก็ใส่ปิ่นโตสีสันสดใสส่งให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับสร้างรายได้ในช่วงวิกฤตโควิด -19 แบบนี้ก็คือเน้นแบบใครอยากจะฝากปิ่นโตก็ได้เลยนะฝากท้องไว้เลยครับเจ้าของแล้วก็พนักงานร้านนวดเพื่อสุขภาพในจังหวัดพิจิตรร้านนี้ครับกำลังทำอาหารใส่ปิ่นโตส่งให้กับลูกค้าถึงบ้านเลย เพื่อทดแทนรายได้ที่หายไป หลังปิดร้านนวดนี่มานานกว่า 1 เดือนแล้วครับผม
อ๋อจากร้านนวดนะคือพลิกจริงๆคุณผู้ชมมันคนละโลกคนละด้านกันเลยแต่บรรยากาศคุณเห็นไหมว่าคือมองไปแป๊บหนึ่งเนี่ยฟ้าบหนึ่งเนี่ยมันยังใช่นะมีม่านมีเตียงมีอะไรที่แบบคล้ายๆกับร้านนวดแต่ว่าตอนนี้กลายเป็นห้องครัวเป็นร้านขายกับข้าวแบบนี้กันค่ะ
ครับ
คุณกนกวรรณเถื่อนทีมอายุ 38 ปีเจ้าของร้านบอกว่าฉันก็ต้องพยายามหาทางรอดเนาะเพื่อหารายได้สุดท้ายมาลงตัวโป๊ะเชกันตรงนี้ค่ะทำกับข้าวทำอาหารขายออนไลน์แต่ตอนนี้ปัญหาคืออะไรอุ้ยหันไปซ้ายอุ้ยคนนั้นก็ขายก๋วยเตี๋ยวหันไปขวาคนนั้นขายข้าวแกงคือใครๆเอาตรงๆใครๆก็เดือดร้อนก็ขายของกินกันหมดเธอก็เลยต้องสร้างความต่างนะด้วยการเอาปิ่นโตสีสันสดใสแบบเนี้ยมาเป็นตัวชูโรงสร้างเอกลักษณ์ให้แตกต่างค่ะสร้างจุดขายแล้วก็อร่อยสะอาดให้เยอะด้วยค่ะ
ทุกวันที่ร้านเนี่ยจะทำเมนู 4 อย่างครับทั้งคาวทั้งหวานสลับกันไปนะครับลูกค้าจะได้ไม่เบื่อเพราะว่าเมื่อเป็นระบบปิ่นโตเมื่อฝากปิ่นโตจะทำอาหารแบบเดิมทุกวันลูกค้าก็คงจะเบื่อนะฮะและตอนนี้ผลตอบรับดีมากเพราะว่ามีลูกค้าสั่งออเดอร์ใส่ปิ่นโตเนี่ยวันละ
ค่ะ ใช่
40-60 เถาเลยนะครับในราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 29-49 บาทตามขนาดของปิ่นโต โดยที่ร้านนี้นี่เขาก็มีวิธีการรับออเดอร์เหมือนกันนะคุณแนท
ดีมากเลยอ่ะ ใช่ค่ะคือดิฉันชอบตรงที่ว่าตอนนี้ปัญหาหนึ่งที่เจอกันน่ะขยะมันล้นเมืองเนื่องจากว่าคนก็ต้องกินแบบกลับบ้านน่ะ
น้องแนทรักโลก
ไม่ใช่นี่เธอชี้เป้าให้คนมาด่าฉัน <laughs> คือหมายถึงว่ามันเป็นมุมหนึ่งจริงๆที่ว่าเราลืมกันไปแหละว่าจริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่เราต้องพยายามงดใช้เรื่องของพลาสติกด้วยใช่ไหมแต่ว่าพอเจออะไรอย่างนี้ไปมันก็เข้าใจกันได้มันก็ต้องประยุกต์กันไปแต่ว่าร้านเนี้ยสุดท้ายมันเป็นการใช้ประโยชน์สูงสุดของทรัพยากรไงแล้วก็ได้สร้างความต่างนะมันย้อนกลับไปสมัยเด็กๆอ่ะใส่อับข้าวใส่ปิ่นโตกันแบบนี้อ่ะแต่คนอยากกินนี่คุณถามใช่ไหม
ครับผม
คุณต้องสั่งล่วงหน้าออเดอร์ล่วงหน้า1วันแล้วเขาก็ทำกับข้าวเนี่ยใส่ปิ่นโตสีสวยๆเลยนะนี่พ่อหนุ่มคนนี้จะขี่มอเตอร์ไซค์แว้นไปส่งให้กับลูกค้าในตัวเมืองพิจิตรค่ะ 11 โมงเริ่มส่งไปถึงเที่ยงแล้วก็บ่าย 2จะไปเก็บปิ่นโตเนี่ยเอากลับมาละทุกวันแล้วเขาไม่คิดค่าส่งด้วยนะคือคิดแค่ค่ากับข้าวเลยอ่ะ
ครับคุณผู้ชมที่อยู่ในตัวเมืองพิจิตรก็สั่งกันได้นะครับ Facebook ปิ่นโตเดลิพิจิตรนี่ภาษาไทยง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ครับ
น่ารักดี
0805478995 ย้ำเบอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ 0805478995 ครับมาจากจังหวัดพิจิตรครับ
ไปต่อกันที่